สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมบ้านสวยๆ พร้อมที่ดินกว้างๆนะคะ แปลงนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าอยากซื้อไว้สำหรับเก็งกำไรสำหรับเป็นบ้านพักต่างอากาศ หรือว่าจะซื้อไว้สำหรับประกอบกิจการก็สามารถทำกันได้นะคะ เพราะว่ามีพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะ เนื้อที่ 3 ไร่ 33 ตารางวานะคะ เป็นที่ดินนส3กค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังทำโฉนดอยู่นะคะ พร้อมกับบ้าน 2 ชั้น ตัวบ้านใหญ่มากๆเลยค่ะทุกท่านมีพื้นที่ใช้สอยถึง 360 ตารางเมตรเลยนะคะ ชั้นล่างนะคะมีพื้นที่ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงใหญ่ 1 ห้องครัว ซึ่งปูกระเบื้องรอบบ้านไว้เรียบร้อยนะคะ ส่วนชั้น 2 ค่ะ บนชั้น 2 นะคะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องพัก และมีระเบียง 2 ระเบียงนะคะสำหรับรับลมชมวิวนะคะ ทุกท่านบรรยากาศดีๆนะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ มีไฟฟ้า 3 เฟส ประตูรั้วเป็นประตูรีโมทค่ะ เข้าออกสะดวกสบาย มาพร้อมกับบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ สไตล์รีสอร์ทกันเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน ที่ถมแล้วนะคะ มีเตาเผาขยะขนาดใหญ่ มีลานเก็บของด้านหลัง มีต้นไม้ใหญ่ วิวดีค่ะ ด้านหลังเป็นท้องทุ่งนานะคะ มีสระน้ำด้วยนะคะเล็กๆค่ะทุกท่าน ลานสนามหญ้ามีหน้าบ้านนะคะ สร้างบรรยากาศที่ร่มรื่นเลยทีเดียวค่ะ ก็จัดสวนหย่อมไว้ประมาณนี้นะคะ ด้านหลังจะสร้างเป็นร้านกาแฟนะคะ บ้านโครงสร้างจากเหล็กทั้งหลังค่ะ วิวหลังบ้านเป็นภูเขาและท้องทุ่งนานะคะ หน้าบ้านเป็นคลองชลประทาน มีสระน้ำในบ้านนะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ไม่ว่าจะซื้อไว้สำหรับบ้านพักต่างอากาศหรือว่าจะทำเป็นรีสอร์ทก็ได้นะคะ พื้นที่ 3 ไร่ 33 ตารางวา พร้อมกับบ้าน 2 ชั้น 1 หลัง มาพร้อมกับบรรยากาศที่ร่มรื่น รอบพื้นที่เลยทีเดียวนะคะ อยู่ที่ตำบลสันโป่ง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ราคา 16 ล้านบาท เป็นที่ดินนส3กนะคะ ซึ่งตอนนี้เจ้าของก็ได้ยื่นเรื่องทำโฉนดอยู่นะคะ อยู่ระหว่างยื่นเรื่องนะคะ สนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของหรือว่าต้องการเข้าชมแปลงจริงนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์และ ID Line ใต้คลิป ข้อมูลต่างๆนะคะ แอดมินได้ใส่ไว้รวมถึงช่องทางการติดต่อผู้ขายด้วยใส่ไว้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้นะคะ สนใจติดต่อเจรจานัดหมายนัดชมกันได้โดยตรงค่ะ เพราะ JK โนเพียงแนะนำเท่านั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ